มาต่อกันที่ความสำเร็จครับพี่ออน โอ้โห
ค่ะ
SM Entertainment นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนนี้เขามีเรียกว่าเป็นแยกของเขาแล้วนะครับ อยู่ในLA นะครับ ซึ่งก็เป็นการประกาศถึงความสำเร็จนะครับ ที่ความเป็นศิลปะนะฮะฝั่งทางตะวันออกนะฮะไปอยู่ฝั่งตะวันตกได้อย่างสวยงามและลงตัวทีเดียวครับ ขอพามาติดตามนะฮะนี่แหละครับคือการประกาศศักดาครับของเหล่าไอดอล K-POP นะฮะกันในมหานคร LA กับภาพสี่แยก SM Entertainment Square นะครับที่ทางการนครลอสแองเจลิสนะครับประกาศเมื่อเดือนที่แล้วเพื่อยกย่องอีซูมานครับผู้ก่อตั้งค่าย SM Entertainment ต้นสังกัดวงดงบังชิงกิ Super Junior, SHINee, EXO, NCT, Girls' Generation, Red Velvet, Super M และอีกมากมายครับ ในฐานะผู้มีส่วนสำคัญในการพาวัฒนธรรม K-POP และกระแส Korean Wave โอ้โห เปรี้ยงปร้างครับ เป็นที่รู้จักในระดับโลก ตามข่าวบอกด้วยนะครับว่าที่สี่แยก K-POP SM Entertainment Square แห่งนี้นะครับจะยังสถานยังเขาว่ายังจะมีสถานที่ระบุตำแหน่งนะครับที่ตั้งของอาคาร SM Town LA นะครับซึ่งก็จะเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่วัฒนธรรม K-POP ที่สำคัญในสหรัฐในอนาคตด้วยครับ โอ้โหหยุดไม่อยู่จริงๆ
จริง ก็แหม เราก็มีเอเชียไปทั่วแบบแทบจะทุกมุมโลกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนเอเชียก็
ครับ
support พอคนเอเชีย support เยอะๆปุ๊บชาวต่างชาติก็เห็นว่ามันต้องมีอะไรดีก็มาดูก็เลยยิ่งแบบว่าขยายวงต่อไปเรื่อยๆ
นั่นสิ แล้วผมชอบนะเวลาแบบเห็นต่างชาติแบบลุคแบบฝรั่งเลยนะมาเต้นมาร้องเพลงแบบเป็นความเป็นเอเชีย
เนอะ ร้องเพลงเกาหลี
มันดูแล้วแบบโอ้โหมัน Amazing มากเลยนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ
ครับ